ชอบหรือไม่ชอบ ถ้ามีคนจะพยายามมาขายของให้คุณ เป็นคุณคุณชอบไหม มาถามเพื่อนๆเนี่ย คุณชอบไหมถ้ามีคนจะพยายามขายของพูดโน้มน้าวให้คุณซื้อสินค้า เป็นคุณคุณชอบไหม นะ พูดเป็นต่อยหอยเลย นะ พูดเป็นต่อยหอยเลย สินค้าดีอย่างโน้นอย่างนี้ตัวเองไม่กิน คุณว่ามันน่ามันแปลกไหม นะ วิธีเดียว ที่จะสร้างลูกค้า นะเพื่อนๆจดไว้เลยตัวใหญ่นะจดไว้เลยนะ มีผลลัพธ์ คุณอยากจะขายอะไร คุณอยากจะสร้างยอดดาวน์โหลดแบบไหน คุณแค่ต้องมีผลลัพธ์ ถ้าเพื่อนคุณ มันอ้วนมากๆผ่านไปเดือนนึงมันหายไปยี่สิบโลคุณทักไหม ถ้าผมถามคุณทักไหม คุณจะทักเขาไหมมึงไปแดกอะไรมา บอกคุณหน่อยไหมคุณจะไปกินตาม เราไม่สนด้วยซ้ำว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้ออะไร แต่เพื่อนลดไปยี่สิบโล เราเนี่ยอยากจะสั่งตามเพื่อน เพื่อนคนนี้ขาวเวอร์เลย ไม่เจอกันเดือนนึงโอ้โหขาวมากเลย มึงแดกอะไรบอกกูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวกูจะแดกตามเราไม่สนใจด้วยซ้ำแต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งพยายามพยายามขายของกับคุณ คุณจะบล็อกคุณจะไม่ชอบคุณจะรังเกียจคุณจะหนีเขาด้วยซ้ำตัวคุณก็เป็น โอเคตัวคุณก็เป็น นะ แต่มันมีคนส่วนใหญ่ มากๆเลยที่จะมาทำอะไร ต้องลงทุนด้วยเหรอ ต้องลงทุนด้วยเหรอ ต้องซื้อของด้วยเหรอ ไม่ต้อง ก็เอาไปทำเลยทั้งๆที่ไม่มีผลลัพธ์เลย แต่อย่างงอแง ถ้าโดนปฏิเสธ อย่างงี่เง่าถ้าโดนปฏิเสธ นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนส่วนใหญ่อยากได้แต่ตังค์ ปะอยากได้แต่ตังค์ อยากได้แต่เงินอยากได้แต่วิธีสร้างเงินแต่ตัวเองนั้นไม่มีผลลัพธ์ และเวลาไปคุยไปสร้างยอดดาวน์โหลดคุณก็จะโดนปฏิเสธและไม่มีใครอยากจะคุยกับคุณ คุณเข้าใจใช่ไหม คือมันง่ายๆเลย ยกตัวอย่างเช่น ระบบเรานะ ระบบเรานะมีระบบแจกเซ็ตทดลองเอาเซ็ตทดลองไปให้กินนะ แต่บางคนเนี่ยแจกเซ็ตทดลองไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ยังไม่แดกเลย ถูกปะอยากได้เงินจากเขาอย่างเดียวแต่แม้กระทั่งตัวเองเนี่ยไม่กิน ไม่มีผลลัพธ์เรื่องผลิตภัณฑ์ ไม่มีผลลัพธ์เรื่องของรายได้ มันก็ยากมันยากตั้งแต่เริ่มแล้วอ่ะ มันยากตั้งแต่วิธีคิดแล้วอ่ะ นะ ไม่ให้สต็อกนี่ก็ดีแค่ไหนแล้ว นะ ไม่ต้องมาสต็อก ไม่ต้องมาลงทุนอะไรทั้งสิ้น แค่กินให้มันเกิดผลลัพธ์นั่นน่ะสักชิ้นสองชิ้นพอมีผลลัพธ์เสร็จปุ๊บมันจะง่ายต่อการทำคุณแค่อัดคลิปโพสต์ลงสื่อต่างๆเอ้ยฉันกินตัวนี้ฉันขาวขึ้นนะฉันกินตัวนี้ฉันผอมลงนะฉันกินตัวนี้ฉันหน้าใสขึ้นนะฉันใช้ตัวนี้ฉันหน้าใสขึ้นนะฉันมีเซ็ตทดลองเพื่อนๆคนไหนอยากได้ ทักมาเอาเซ็ตทดลองทีนี้ทุกคนทักมาเอาเซ็ตทดลองคนละยี่สิบสามสิบเอาไปกินเขากินแล้วเขาก็ชอบเขากลับมาสั่งซื้อคุณได้ตังค์ทีนี้คุณก็อัดคลิป ว่าถ้าคุณได้ตังค์จากแอปดอลิแล้วก็โพสต์ลงไปคนที่อยากหางานเขาก็ทักมาเขาก็ขอโหลด ถ้าเขาอยากพอเขาเข้ามาเขาขอโหลดเขาอยากทำกิจเขาก็ต้องเปิดร้านแล้วก็มีลิงก์ก็มีได้เหมือนกัน แต่มันยากเมื่อกี้มีคนถามว่าต้องซื้อหรือไม่ต้อง ถ้าไม่ต้องซื้อไม่ต้องทำตั้งแต่แรกเพราะว่าคุณไม่มีผลลัพธ์อยู่แล้วและมันทำยาก